สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องหนุ่มสุพรรณเหน่อนะจ๊ะ ผมก็คิดถึงพี่น้องทุกคนนะครับก็ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเนื่องจากผมเนี่ย ทำผลงานส่งนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปมาเป็นเดือนเลยครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสทำคลิปนะครับวันว่างๆนะครับก็ผมจะพาพี่น้องทุกคนเนี่ยมาดูรีวิวการติดตั้งครอบพวงมาลัยคาร์บอนไฟเบอร์ครับในข้างล่างผมครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ติดครับผมวางไว้เฉยเดี๋ยวผมแกะมาให้ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยที่ครอบพวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะติดตั้งเนี่ยพวงมาลัยจะเป็นสีเทาแบบนี้ครับนี่จะเป็นสีเทาใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ย ที่ครอบพวงมาลัยคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยติดลงไปนะครับจะเป็นสีคาร์บอนนะครับคาร์บอนเงาเลยนะครับด้านล่างก็จะมี กาว 3M ติดมาให้ อย่างแน่นเลยครับเนี่ยครับติดมาเยอะเขาติดมาให้เยอะคือกะว่ายึดเนี่ยยึดแน่นเลยครับ ดีครับแล้วก็คุณภาพดีเงานะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับพี่น้องเนี่ยราคาหลัก100กว่าบาท200ก็มีหาซื้อได้ในแอปสินค้าสีส้มกับแอปสินค้า สีน้ำเงินนะครับ อันนี้เป็นของ Ford Ranger นะครับส่วนยี่ห้ออื่นเช่น Toyota Revo หรือว่าIsuzu D-Max หรือว่า Mitsubishi Titan เนี่ย ผมก็ไม่ทราบว่ามีหรือเปล่าแต่พี่น้องลองไปหาดูได้นะครับน่าจะมีนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเยอะๆเนี่ยจะเป็น Ford Ranger Ford Ranger จะเยอะเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองวางท้าไปให้ดูเนี่ยอันนี้ดูก้อนวางเห็นไหมครับจะเป็นสีนี้ก็จะดูธรรมดาเรียบๆนะครับแต่ก็ดูสวยแต่ก็เรียบๆสวยแบบเรียบนะครับแต่อันนี้จะครอบลงไปนะครับดูนะครับ ล่างจะครอบไปเลยเป็นไงครับเห็นไหมครับ ก็จะดูรูร่าขึ้นมาทันทีในราคาที่ประหยัดเห็นไหมครับดูดุดันห้องโดยสารดูดุดันนะครับดูครับเห็นไหมครับ พวงมาลัยก็จะดูดุขึ้นแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แล้วก็รูร่าในราคาประหยัดนะครับเดี๋ยวยังไง วิธีการติดตั้งเต็มเนี่ยจะทำให้ดูครับไปครับ เนี่ยครับพี่น้องคราวนี้เรามาดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ วิธีการติดตั้งผมก็จะอธิบายแบบสั้นๆนะครับไม่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกมากเพราะว่ามันทำไม่ยากนะครับ ก็คือเริ่มจากด้านล่างนะครับเราดูด้านล่างก่อนนะครับด้านล่างเนี่ยมันจะมีกาว 3M สีแดงติดมานะครับ ติดมาให้แบบเยอะเลยครับคือกะว่า เหนียวแน่นแน่นอนครับเนี่ยเราก็แกะ ไอ้กาว 3M สีแดงนะครับแกะออกให้หมด ลาแกะออกให้หมดเราก็เอาไปวางนะครับวางในพวงมาลัยนี้ได้เลยนะครับ นี้สมมติผมแกะออกแล้วนะสมมติผมแกะออกแล้ว วิธีการก็คือเอาไปวางไว้เลยครับอันนี้สมมติว่าแกะแล้วนะครับเราก็วางค่อยๆวางครับอย่าเพิ่งรีบกด ต้องค่อยๆวางก่อนเนี่ยค่อยๆวางลงไปปั๊บเห็นไหมครับคราวนี้ เราค่อยๆวางปั๊บเราให้เราไล่จากด้านล่างนี้ก่อน เนี่ยได้ไล่จากด้านล่างกดจากด้านล่างแล้วก็ไล่ขึ้นไปปั๊บ เอามือไล่ขึ้นไปค่อยๆมือไล่ขึ้นไปครับ ไล่มาปุ๊บแล้วก็ไล่ด้านนี้ คราวนี้ พี่น้องจะเห็นสังเกตเห็นว่าด้านบนเนี่ยมันจะเพเยอร์ขึ้นก็คือล่างจากเราไล่ด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาไล่ด้านบนลงไปเนี่ยครับปึ๊บแต่อันนี้ผมยังไม่ได้แกะกาวครับมันก็เลยไม่ติดเนี่ยมันจะต้องอยู่อย่างนี้มันต้องสนิทอย่างนี้ตอนแรกมันจะเพเยอร์อย่างนี้ใช่ไหมมันต้องสนิทแบบนี้ปั๊บ เนี่ยครับ เราก็มาไล่ฝั่งนี้ต่อ ไล่ให้มันสนิทปั๊บ เนี่ยครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับพี่น้องไม่ยาก นี่เห็นไหมครับคราวนี้เราก็จะได้พวงมาลัย คาร์บอนไฟเบอร์นะครับลายสวยงามดุดันเลยครับ หวังว่าพี่น้องคงจะทำได้นะครับ ยังไงก็ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีจ้า